ท่านครับและสวัสดีเพื่อนครูทุกคนครับ กระผมนายศักดา สีสารครับตำแหน่งครู โรงเรียนอนุบาลเมืองเสลภูมิครับสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสามครับขออนุญาตนำเสนอนะครับผลงานที่มีชื่อว่าสร้างสรรค์การเรียนรู้วิทย์ปลูกจิตสำนึกสุจริตคิดสื่อสารสร้างสรรค์โดยใช้รูปแบบ สี่ พี Model ครับ สำหรับความสำคัญของผลงานนะครับแรงบันดาลใจก็คือการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ที่ผมสอนเองเนี่ยคือเด็กเนี่ยจะค่อนข้างขาดทักษะกระบวนการคิด แล้วก็ เกิดภาวะ learning loss เนื่องเนื่องจากว่าการเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยเราจะต้องเรียนโดยใช้กระบวนการทดลอง ดังนั้นผมก็เลยคิดที่จะ ปลูกฝังให้กับนักเรียนเนี่ยมีคุณลักษณะของโรงเรียนสุจริตผ่านการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาวิทยาศาสตร์ผ่านรูปแบบ สี่ พี Model ซึ่งผมใช้รูปแบบทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนั่นก็คือของเบนจามินบลูมก็คือสอนให้ผู้เรียนได้มีทั้งพุทธพิสัยทักษะพิสัยและจิตตพิสัย โดยใช้รูปแบบการสอนโดยใช้ ปัญหาเป็นฐานนะครับหรือ พี บี แอล แล้วเข้าสู่การจัดการเรียนการสอนโดยใช้โครงงานเป็นฐาน แล้วก็บูรณาการกิจกรรม STEM Education ให้กับนักเรียนนะครับแล้วก็เพื่อให้นักเรียนเกิดคุณลักษณะห้าประการของโรงเรียนสุจริต วัตถุประสงค์นะครับของ นวัตกรรมนี้นะครับเพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้ความเข้าใจในรายวิชาวิทยาศาสตร์ และก็ตั้งแต่ระดับสามขึ้นไปนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนเกิดกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และก็ทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับในรูปแบบการสอน สี่ พี Model แล้วก็เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนนั้นมีคุณลักษณะห้าประการและปฏิญญาสามด้านของโรงเรียนสุจริตครับเป้าหมายนะครับเชิงปริมาณก็คือนักเรียนโครงการห้องเรียนพิเศษ ไอ อี พี ของโรงเรียนอนุบาลเมืองเสลภูมิร้อยละเก้าสิบจะต้องได้รับการพัฒนาคุณลักษณะห้าประการแล้วก็ เกิดการทักษะการคิดสื่อสารอย่างสร้างสรรค์โดยใช้รูปแบบ สี่ พี Model เชิงคุณภาพของเรานะครับนักเรียนจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในรายวิชาวิทยาศาสตร์รวมทั้งสู่การปฏิบัติและมีทักษะแล้วก็เกิดคุณลักษณะห้าประการในในระดับดีขึ้นไปนะครับการผลิตกระบวนการผลงานขั้นตอนเราใช้ Deming Cycle หรือ พี ดี ซี เอ นะครับผ่านกิจกรรม สี่ พี นั่นก็คือ P ที่หนึ่งครับ Project Project ของเราคือเรียนรู้จาก ขอขออภัยครับ Problem นะครับ P ที่หนึ่งคือ Problem Problem คือให้นักเรียนได้เรียนรู้จากปัญหาที่อยู่รอบตัวนะครับแล้วก็ P ที่ P ที่สองก็คือ Project Project คือเมื่อนักเรียนเรียนรู้จากปัญหาแล้วสู่การสร้างโครงงานวิทยาศาสตร์และ P ที่สาม นักเรียนจะต้องสามารถสร้าง performance หรือผลงานและนวัตกรรม ซึ่งเกิดจากกิจกรรม STEM Education นะครับแล้วก็ P ที่ สี่ ก็คือสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ Present ก็คือนักเรียนสามารถนำเสนอและก็สื่อสารอย่างสร้างสรรค์ได้นะครับ นี่ก็คือ สี่ พี Model โดยกระบวนการของเราขั้นวางแผน คุณครูเองนะครับจะต้องศึกษาเกี่ยวกับหลักการต่างๆ แล้วก็ศึกษากับทั้งหัวหน้าวิชาการ หัวหน้าสายชั้น และก็ผู้เชี่ยวชาญในการที่จะพัฒนางาน สี่ พี Model นะครับหลังจากนั้นเมื่อเราได้กระบวนการ สี่ พี เรียบร้อยแล้ว ลงสู่กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนผ่าน P ที่ หนึ่ง ครับ problem ปัญหาที่อยู่รอบตัวโดยใช้กิจกรรม พิชิตปัญหาสร้างนวัตกรรม เช่น ปัญหาค่าไฟโรงเรียนเนี่ยแพง แล้วนักเรียนจะแก้ปัญหาอย่างไร ผ่านกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้ปัญหาเป็นฐาน และหลังจากนั้นเราสู่การสร้างโครงงานวิทย์ เพื่อให้นักเรียนนะนำปัญหาที่อยู่รอบตัวมาสังเคราะห์ และก็วิเคราะห์เพื่อสร้างโครงงานนะครับ และหลังจากนั้นเราใช้กิจกรรม STEM เพื่อที่จะให้นักเรียนสร้างผลงานและนวัตกรรมผ่านกิจกรรม STEM สร้างจรวดพุ่งพรวดรวดเดียว ซึ่งเป็นกิจกรรม Activity ที่นักเรียนเนี่ยชอบและก็ตั้งใจในการเรียนมาก นะครับ หลังจากนั้น P P ที่ สี่ Present เราจะให้นักเรียนได้ฝึกนำเสนอผลงานอย่างอย่างสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมใด ๆ ก็ตาม เราจะหัดนักเรียนเนี่ยในการนำเสนอเพื่อที่จะค้นหานักเรียนได้เป็นตัวตัวแทนของนักเรียนเพื่อที่จะร่วมแข่งขัน ไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นการประกวดโครงงาน แล้วก็การแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show นะครับ หลังจากนั้นขั้น C ของเราเราจะประเมินผลการดำเนินงานโดยครูผู้สอนประเมินในความสอดคล้องของแต่ละกิจกรรม ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ในแต่ละระดับชั้น ตั้งแต่ระดับชั้นป .หนึ่ง ถึงป .หก ของโครงการห้องเรียนพิเศษ ไอ อี พี นะครับ และเราก็สู่ขั้นตอนการปรับปรุงพัฒนาโดยการนะฮะนำเสนอและก็สรุปผลรายงานและการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น นะครับสำหรับประสิทธิภาพของผลงานนะครับ เราได้หาค่า ไอ โอ ซี จากผู้เชี่ยวชาญนะครับ ก็ถือว่า มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ แล้วก็ทรัพยากรที่เราใช้นะครับ เราใช้ทรัพยากรนะครับ จาก วัสดุอย่างคุ้มค่า แล้วก็มีงบสนับสนุนจากโครงการห้องเรียนพิเศษของเรานะครับจำนวน หนึ่งหมื่น บาท สำหรับผลการการดำเนินงานของเราตามวัตถุประสงค์นะครับ ข้อ หนึ่ง เลยนักเรียนนะครับทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน มีผลการเรียนตั้งแต่ระดับ สาม ขึ้นไปนะครับ คิดเป็น ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คนคิดเป็นค่าเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุด เก้าสอง นะครับสำหรับนักเรียนนะครับ มีทักษะกระบวนการทางวิทย์ และก็ทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดหกห้า อยู่ในระดับดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็นักเรียนเกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ห้า ห้า ประการของโรงเรียนสุจริตในระดับดี มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสามสาม นะครับ ผลสัมฤทธิ์ของงานเกิดทักษะกระบ วนการคิดนักเรียนสามารถคิดวิเคราะห์ได้นะครับเกิดทักษะการการคิดอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเจ็ด อยู่ในระดับดีนะครับนักนักเรียนเมื่อเรียนรู้แล้วเขาเกิดมีวินัยนะครับอยู่ที่ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดห้าห้า อยู่ในระดับดีเยี่ยมนะครับส่วนความซื่อสัตย์นะครับนักเรียนมีการปฏิบัติกิจกรรมอย่าง ไม่คดโกงนะครับแล้วก็มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสามห้า อยู่ในระดับดีนะครับ ด้านความพอเพียงนักเรียนนะครับมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสามศูนย์ นะครับซึ่งอยู่ในระดับดีนะครับแล้วก็มีจิตสาธารจิตสาธารณะนักเรียนมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสองเจ็ด อยู่ในระดับดีเช่นกันนะครับและผลผลสัมฤทธิ์ของงานที่สอดคล้องกับปฏิญญาโรงเรียนสุจริตเราปลูกฝังให้นักเรียนเกี่ยวกับความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และก็บูรณาการนะครับทั้งทักษะกระบวนการต่างๆและก็การต้านทุจริตให้กับลูกๆนักเรียนของเราการป้องกันนะครับเราคุณครูเองก็ต้องกำกับติดตามดูแลให้ส่งเสริมให้นักเรียนเห็นโทษของการทุจริตนะครับและก็การป้องกันการสร้างเครือข่ายของเราเราสร้างเครือข่ายในสองรูปแบบ นะฮะก็คือ เรามีกิจกรรมสานสัมพันธ์ต่างๆให้ความร่วมมือกับองค์กรต่างๆนะครับแล้วก็มีการในรูปแบบออนออนในรูปแบบของออนไลน์ผ่าน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับประโยชน์ที่ได้รับนะครับนักเรียนนะครับได้เกิดองค์ความรู้นะครับครูเองมีรูปแบบการสอนที่นะฮะสามารถสอดคล้องและก็สร้างสมรรถนะที่สำคัญให้กับนักเรียนได้นะครับสถานศึกษาเกิดเอกเกิดภาพลักษณ์เชิงบวกนะครับแล้วก็ชุมชนเองก็ได้ความรู้จากการเผยแพร่กิจกรรมต่างๆของลูกๆนักเรียนนะครับปัจจัยความสำเร็จนะครับผมใช้ ทั้งทั้ง สี่ เอ็ม นะครับก็คือมนุษย์นะครับอันอันอันดับแรกเลย นะครับเราเกิดบุคคลต่างๆให้ความร่วมมือนะครับแล้วเราใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าใช้วัสดุเฉพาะทางแล้วเราก็มีการบริหารจัดการที่ดีนะครับบทเรียนที่ได้รับนะครับรูปแบบการสอนนี้ส่งเสริมให้ผู้เรียนนั้นเกิดคุณลักษณะห้าประการนะครับแล้วก็กิจกิจกรรม ของเรานะครับสามารถให้นักเรียนได้มีความรู้แล้วก็ทำงานกับผู้อื่นได้นะครับแล้วก็รูปแบบการสอนนี้สามารถปรับการสอนในแต่ละเนื้อหาวิชาได้นะครับสำหรับการเผยแพร่เผยแพร่ผ่านทั้งเพจ Facebook ของโรงเรียนของห้องเรียนพิเศษแล้วก็ช่อง YouTube ของคุณครู นะครับการเผยแพร่ที่ผ่านมาเราได้เผยแพร่ที่ ที่บุรีรัมย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็ที่โรงแรม สุนีแกรนด์นะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีในปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ และก็ได้เป็นวิทยากรเผยแพร่ผลงานทั้งในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเขตสามแล้วก็เป็นวิทยากรนะครับสำหรับค่าย สเต็ม คิดสื่อสารสร้างสรรค์ให้กับทั้งโรงเรียนส โรงเรียนสตรีศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็โรงเรียนโสพโนประชาสรรค์ของร้อยเอ็ดเขตหนึ่งแล้วก็โรงเรียนอีกห้าโรงเรียนในสำนักงานเขตพื้นที่การการศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสามนะครับนักเรียนที่ได้ได้รับรางวัลหลังจากที่เรียนรู้ในรายวิชาวิทย์ของเราผ่านกิจกรรม ซี พี Model สามารถนะครับไปสอบแข่งขันนะครับแล้วก็มีผล โอ เน็ต ของเรา แปดสิบ คะแนนขึ้นไป สอง คน แล้วก็สามารถเรียนต่อทั้งสตรีศึกษาร้อยเอ็ดวิทย์ แล้วก็โรงเรียนเสรภูมิพิทยาคมสำหรับห้องเรียนพิเศษนะครับนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองนะครับรองชนะเลิศอันดับสองโครงงานวิทย์ในงานสัปดาห์วิทย์วิทย์แห่งชาตินะครับที่มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็เหรียญทองโครงงานนะครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนของสำนักงานเขตนะครับแล้วก็รองชนะเลิศอันดับสองนะครับการแสดงทางวิทย์นะครับ Science Show นะครับของงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน คุณครูเองได้รับโล่รางวัลนะครับครูต้นแบบ Active Learning ของสำนักงานเขตนะครับแล้วก็โล่รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ Best Practice ของหลักสูตรต้านทุจริตของปปชจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็รางวัล โอ เบก Award ครั้งที่ สิบสอง นะครับ Active Teacher แล้วก็รางวัลครูดีศรีสาเกษนครของศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดครับแล้วก็ข้อเสนอแนะของเรานะครับรูปแบบการสอนนี้สามารถนะครับมีให้ความร่วมมือจากทุกๆฝ่ายแล้วก็สามารถใช้งบประมาณการสนับสนุนอย่างเหมาะสมนะครับแล้วก็การการบริหารต่างๆของเราเนี่ยให้ดำเนินงานตามขั้นตอนและครูผู้สอนควรวางแผนละเอียดและรอบคอบสำหรับวันนี้กับผมครับนายศักดา สีสารขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ